ก็เป็นไปได้
ครับ
อืม
แต่ว่าพูดถึงนะตัวเลขที่เพิ่นมาโชว์ให้อะ605ครับ
อืม
6ก็มาเด้
หกก็มา
แต่ว่าไปออก6กลาง
อืม
0ก็มา
อืมศูนย์ก็เป็น
มันแยกกันไป
จัก
หาไปอยู่ทั้งหน้าพุ่น3ตัวหน้าพุ่นบาดนี้
สามตัวหน้าพุ่นแล้ว 355พร้อม
ครับ พูดถึงตัวเลข355ต้นขนุน
ทั้งต้นขนุนทั้งฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ล่ะ ที่ว่าอันหาสามตัวโอ้ย
ครับ
หาสามตัวน่ะที่เฮา ฝันก่อนสิเอาขนุนน่ะ
ครับ
กับสามอันหอยสามหาอันนี้สามหน่วยน่ะตั้งก็ตีเป็นห้า
โอ้ยอันนั้นมันยังบ่ปานใดเดะแต่ว่าที่ปรากฏอยู่บนต้นขนุนน่ะ
เห็นคักเนาะ
เห็นคักๆเลย355
อันเฮาก็เห็นอยู่อันเลขอันสะเป็นหกโตแต่ว่าสามโตข้างหน้ามันสิเป็นปุ่มน้อยๆเป็นโตน้อยๆ
ครับ
มันก็มีอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นเห็นอยู่ทางไกลหั่น
ครับ
เพิ่นไปจับท้ายรัฐบาลไว้โอ้ยฝน
โอ้ยฝน คือมาผิดยามแท้น้อบาดนี้เนาะยับเข้ามาอีกจักหน่อยบ่ฮึจั่งใด
เอาซั่นอืม
สิได้
อืม
ซูมกล้องใหม่เนาะ
ได้ยินอยู่ดอก
แต่ว่าบัดนี้ครับ ป้า ผมว่าเราพลาด มื้อที่เราไปทำพิธีอยู่ต้นขนุนน่ะ
อืม
เราพลาดอยู่อย่างหนึ่ง
พลาดหยัง
เราไปขอเลขเพิ่นขอ3ตัวเด็ดๆแล้วเพิ่นก็ให้มาอยู่แต่เราบ่บอกว่า3ตัวท้ายรางวัลที่1เราบ่ได้บอกเพิ่น
โอ้แม่นอีหลีน่ะเนาะแต่ว่าใส่สามตัวเด้อติ
เออให้ได้3ตัวขอ 3 ตัว
ได้มาสามตัวสามตัวข้างหน้าเนาะสามตัวข้างหลังสี่อันหกสี่หกสี่สองน่ะเพิ่นเห็น642อยู่พุ่น
เออ ครับ
642 624น่ะ
จังว่าโอ้ยมานั่งคิดเบิ่งพลาดอย่างใหญ่หลวงอีหลี
เฮาบ่ได้ว่าว่าเน้นเด้อติ
3ตัวท้ายรางวัลที่1ต้องเป็นงวดวันที่1ตุลาคมพร้อมเขาต้องบอกเพิ่นให้ชัดเจน
อืม อ่า
ครับเพิ่นยังค่อยสิให้เราถูกเด้
อืม
ครับ
บัดนี้สิเอาอีกอยู่บ่นี่
จริงๆตั้งใจว่าจะไปมื้อนี้แต่ว่าสภาพดินฟ้าอากาศเพราะว่ามื้อนี้วันพระ
แม่น
ตอนแรกว่าจะไปทำพิธีมื้อนี้เด้
อ่า มันมีฝนตกแห้งเนาะ
ฝนตกแห้งแล้วบาดนี้
อืม
คือสิบ่ได้เอาดอก
บ่ได้เอากลับมื้อหน้าก็ค่อยเอา
ถ้าวันพระต่อไปมัน จะก่อนหวยออกบ่ฮึ
เอามันก็สิบ่ก่อนอยู่บ่
ก่อนบ่ครับ
ก่อนอยู่นะ
เพราะว่าวันนี้วันที่
มื้อนี้
7
มื้อนี้8ค่ำ8 9 10 11 12 13 14หมายถึงสิบ่แม่นมื้อใกล้หวยออกบ่
ก่อนหวยออกประมาณวัน2วัน
อืม
น่าจะประมาณนั้นวันพระเนาะก็คิดว่าน่าจะได้ไปทำพิธี ช่วงโค้งสุดท้าย
อืม
นะครับจังใดก็รอเด็ดๆแต่ว่ามื้อนี้จักเว้าอีหยังกันไป
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่อืม
<laughs> บ่แม่น ที่จริงคลิปนี้น่ะ อันนั้นล่ะที่ป้าดวงเฮงแลน
อุยุโยมากวะ
หูสั้นตาสั้นมาล่ะตาจีตาสั้นมาเนาะ
เอาฝัน แบบสามฝันแล้วนี่บ่ทันได้ทายอยู่นี่
ตาตองว่ามันในสามฝันแล้ว
แม่นบ่ทันได้ทายบ่ทันได้ทายอันร่วมกลุ่มกันนี่
อ๋อ
มีแต่ป้าลงผู้เดียวผู้เดียว
ครับ
บ่มีผู้สัมภาษณ์
เอาผมท่านใดไปสัมภาษณ์จากเทือไป
บ่ ทันได้สัมภาษณ์จักเที่ย
สามฝันแล้ว
สามฝันแล้วดิ
มื้อนี้สิเล่าทั้งสามฝันบ่ครับ
ฝันแรกมันสิบ่เป็นอันนี้ดอกมันสิบ่แม่นเป็นหวยดอกมื้อแต่มื้อพุ่นน่ะ
ครับ
ฝันว่าตำรวจจับน่ะ ฝันว่าตำรวจจับ
นี่สำคัญนี่ตำรวจจับก็ได้
จับอยู่อันอยู่ในวัดหั่นล่ะที่ว่า605น่ะ
ครับ
อยู่ในวัดหั่นน่ะขอจับเป็นเพราะเป็นพิธีนะสิหาคนร้ายว่าซั่น
ห่วย <laughs> คือวางสันเนาะ
เออ
ขอจับพอเป็นพิธี
ขอ ตำรวจมาขอจับแนวห้วย ขอจับเพราะเป็นพิธีอันสร้างคอนเทนต์น่ะนะ
ครับ
เทิงพระ จับเทิงพระเทิงเฮาน่ะ
อืม อืม
บัดนี้อัน ก็ตกใจอีหลีนี่ฮะนี่
ครับ
ก็พากันตกใจอีหลีเทิงพระเทิงอันเฮาน่ะ
ครับ
บัดนี้ ก็จับอีหลีนี่จับใส่กุญแจมือพุ่นน่ะ
เอากุญแจมือใส่พร้อม
ใส่บัดนี้อันเก่าบัดนี้พอดีได้ใจก็ได้คนร้ายแล้วก็ได้มาปล่อยเฮา
อ๋อจับเอาเคส
จับเอาเคส
โอ้ย เนาะขอให้เป็นแค่เพียงความฝันเด้อถ้าเรื่องแบบนี้เด้อครับ
แม่น
<laughs> อย่าให้เป็นเรื่องจริงเถอะ
บัดนี้ก็เลยปล่อยก็ได้ปล่อยว่าซั่น
ครับ
นี่คือบ่เป็นตัวเลขของเฮาว่า
บ่เป็นตัวเลขหรอกครับแต่ว่าถ้าเสตีกับ48ป้าดวงเฮงเป็น4พระเป็น8
จับเทิงพระเทิงเฮานะ
ครับแต่ว่าเฮาบ่ตีดอกเว้าซื่อๆบัดนี้ฝันต่อไปเลยครับบัดนี้
ฝันต่อไปเอาฝันเที่ยสองกับมานอนอยู่นี่แหละที่ว่าไก่น้อยมาหยอกมาเมื่อนะเฮากันแซวๆน่ะ
อ๋อที่นอนเว้นอยู่เนี่ย
แม่นที่หมู่เจ้าแซวๆอยู่นี่ข่อยนอนฝันอยู่นี่
ไก่น้อยมาหยอก
ไก่น้อยมาสี่ตัว
ไก่น้อยมา4ตัว
มาหยอกเฮามาจิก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 หยอกนะเฮาก็ว่าไปออกไปออกไปออกไปเฮาเศร้าอะไรก็กลับมาหยอกอีกจิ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 กสินะ
ไก่น้อย4ตัว
แม่น
แม่ กับบ่แม่นไก่ใจบุญมาเพิ่นเลี้ยงไก่อยู่เด้
จักแล้ว เฮาคิดว่าเพิ่นนี้นี่
ฮะ
เฮาคิดว่าเพิ่นนี้นี่
ไส
สี่ตัวดิ
อ้าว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 
โอ้ยยกบ่ได้
อยู่ทั้งหานโอ้ยยกขึ้นให้เบิ่งบ่ได้อยู่ทั้งหานพระมีไก่น้อย4มีไก่4ตัว
ไก่ไข่ไก่ไข่มื้อนั้นเฮาก็บอกว่าให้ย่าถือหวยเด้อเจียน
อ๋อ
สิหาขึ้นเฮียนใหม่สิหาหิ้งพระให้
โอ้
สิหาหิ้งพระงามๆให้
บอก กับไอ้ไข่เนี่ย
แม่น
ที่บุญพระด้วยเพิ่นเอามาไว้เนี่ยนะ
แม่น
แล้วก็เพิ่นมีไก่4ตัว
ไก่สี่ตัว
อยู่ทั้งหิ่งเนาะเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับสิแนบให้เบิ่ง โอ้ป้าดวงเฮงก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไก่4ตัวนี้มาหยอก
แม่นเขาเจ้าคอมเมนต์มาก็ว่า49
49
เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่ามันกับไก่มันก็สี่ตัวไก่มันก็เป็นเก้านะ
ไก่เป็น9ไก่4ตัวก็เป็น49
แม่น เพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม
เอาหยอกเฮาไล่ออกหลายเที่ยไล่ออกหลายเที่ยก็เข้ามาคือเก่าหั้นนะ
ครับ
จังว่าเฮาว่ามีไก่น้อยมาหนีบ่บังหันเฮามันเมียขึ้นมานั่น
อ๋อผมจำได้อยู่
นี่ล่ะ นี่ล่ะคือฝันสอง
อืม ฝันสองฝันกลางเว้นกินข้าวอิ่มแล้วก็ หลับ นอนหลับโอ้ย
<laughs> อันลงคลิปน่ะสิบ่แล้วมันง่วงหลายนะ
เนาะ อืมแต่จะแม่นฝันได้สมองซะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเงียบคือกันเหรอเว้ยคนนี้อย่างฝันได้สมองวะนี่ไหม
บัดนี้เมื่อคืนนี่ก็ได้ฝันอีก
ล่าสุดเมื่อคืน
ล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันเห็นคุณยาย
นี่ละบาทนี่บัตรสิเป็นที่เด็ด
ฝันเห็นคุณยายมาว่าให้อันไปเอาของอันบ้านแม่ป้าไปว่าซั่น เอาหยังเราเขาว่าสิเอาหยังเขาก็เสียวไห้ดอกว่าซั่น
ครับ
เขาเสียวไห้ดอกว่าซั่นเขาก็ได้ไปบ้านป้าบุตรนะ
ครับ
ไปแล้วก็เห็นลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นฝาแฝดมามากินมากินกันว่าซั่นเพิ่นมาแต่เมืองนอกอะนะ
ครับ
เพิ่นก็เลี้ยงกับโต๊ะบักยาวนะ
ครับ
เฮากับมากินซะก่อนมากินซะก่อนใส่ว่าสิเอาหยังให้นะว่าซั่นกินซะก่อนค่อยเอาสิให้ได้แน่ๆล่ะว่าซั่น
ให้กินข้าวก่อน จังค่อยสิเอาให้ อืม
กินก่อนค่อยสิเอาให้ว่าซั่นว่า
ครับ
เอามากินมากินว่าซั่นก็ ยับโต๊ะยับหยังให้เฮานั่งหั่นนะ
ครับผม
แต่บัดนี้ก็กินไปบัดนี้โอ้ยขึ้นมาม่วนๆหลายๆคนสิลงไประยองบ่เฮาว่าสิ
ครับ
ลงไประยองไปเที่ยวระยองบ่ว่าซั่นว่าไปไปว่าซั่นกินอิ่มๆจังเว้ากันว่าซั่นค่อยว่าสิไปจังใดว่าซั่น
ครับ
เอ้าเฮาว่าเฮาสิเป็นบ้านเลขที่หลังนั้นบ่
อืม อ๋อ บ้านเลขที่ของป้า ของพี่น้องอะนะของญาตินะ
แม่น ของญาติน่ะ
เอาบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่121บ่ฮือน้อย121
บ้านเลขที่121
แล้วว่าเพิ่นเป็นฝาแฝดนี่อันคู่นั่นน่ะผู้หญิงที่เอิ้นเฮาอะน่ะเพิ่นเป็นฝาแฝด
ครับ อืม
เพิ่นเป็นฝาแฝดกัน อันเนี้ยเอาเฮือมันสิเป็น1 1 121บ้านเลขที่น่ะ
บ้านเลขที่121บ้าฝันลักษณะนี้ผมจำได้ งวดหนึ่งที่ป้าฝันที่ว่ายามาบอกว่าให้ไปหาอีอ๋อม
ไปหานางออมไปนะ
เออ ไปหาอีนางอ๋อม
มันลักษณะคล้ายๆนั่น
งวดนั้นมันออกอหย่างฮึ
มันออก46กันเนี่ย บ้านเลขที่นางออม
บ้านเลขที่นางอ๋อม 46
บ้านเลขที่นางออม46เขาลืม เฮาลืม
เอ้าคือฝันคล้ายๆกันเลยดิครับเนี่ย
มันฝันคล้ายๆกันให้อันมื้อนั้นเพิ่นบอกว่าให้ไปหานางออมไป บัดนี้เพิ่นบอกว่าให้ไปเอา เฮียนแม่ป้าไปไปเอาอยู่บ้านแม่ป้าไป
ไปเอาของอยู่หัน
ไปเอาของอยู่หั่นนะ
แต่ว่าไปเอาหยังบ่ฮู้
ไปเอาหยังบ่ฮู้ แต่มื้อนั้นเพิ่นว่าไปหานางออมไปว่าซั่น
ครับ
มื้อนั้น
อืม เสียงฝนก็ได้จักสิได้ยินบ่เนาะ โอ้ฝนสภาพดินฟ้าอากาศเนาะครับแนวหามบ่ได้เนาะจังใดก็ค่อยๆฟังเอาเด้อครับผม
<laughs> ไอ้ใส่หลอดเต็มที่นี่นี่
เออสามฝัน
<laughs> สามฝัน
เอาเดี๋ยวครับบัดนี้ฝันสุดท้ายนี่จบไปครับนี่
ก็กินกันไปก็ม่วนกันไปล่ะ
อืมแล้วตกลงสุดท้ายแล้วเพิ่นเอาหยังให้ป้า
บ่ทันเอาหยังให้
บ่ทันได้หยังได้แต่กินข้าว
ได้แต่กินข้าว
อืม บ้านเลขที่121โอ้ยมันสิบ่มาแล้วบ่ซั่น1221นี่แหมคือมักจักหน่อยอยู่ดิบ่มักหลายดอกย่ามันบ่ออก
121 มันสิออกตัวเก่าอยู่บ่ ฮะ ออกอยู่บ่ตัวเก่านี่ฮะ
โอ้ยมันบ่เลือกดิครับลูกใดตกลงมาเขาเปิดออกมาแม่นโลดดิ
เฮาก็คิดอยู่เดะว่ามัน
อืม
คิดว่าเพราะว่าหยังติเฮาน่ะชวนหมู่แหมว่า สิพาไปหาลูกชายน่ะ
ครับ
ว่าเขาเลข ประจำลูกชายก็12แม่นบ่
ครับ
12 17มันอยู่เท่านี้
ครับ
กับ 11หั่นน่ะ
บัดนี้ ครับ บัดนี้ สรุปสุดท้าย สิจับตัวเลขไปครับบัดนี้ป้าสิจับไปคิดว่า
จับอยู่สิจับ49กับ12นี่ล่ะ
49กับ12
จับ
แต่ว่าตำรวจมาจับพระกับจับป้าเด้
บ่ จับอยู่แต่ว่าเฮาว่าฝันตำรวจยามใดนี่ก็คือโชคดี
อ๋ออันนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็น
แม่น
นิมิตมาบอกว่าสิได้โชค
คันเฮาฝันว่าตำรวจจับเจ้าของน่ะ
ครับ
ก็คือ สิมีแนวใดโลดนะ
เอาก็ได้แดงงวดวงนึงนี่เต็มเต็มได้จักแสนก่อน
เอาการ กะหลังนั่นเนาะหลังแรกได้แล้วเนาะว่าฝันต่อสิบ่ได้อีกอยู่บ่
ฮะ กับปั่นหมูน้ำในแม่นล่ะเนาะ
เอางวดสิมานี่ล่ะเอาคักๆโลด
เอาเดี๋ยวจับตัวเลขเนาะ
จ้า
ครับ ป้าจับตัวไหนได้ครับ
<coughs> สิจับ49 94
4994
แม่น แล้วก็12 21
สามตัวจับป่ะครับ
จับ
สามตัวจับสามตัวจับอย่าง
กะ121อันน่ะ
121 2ตัวจับ21
อันเลขวิ่งน่ะ4กับ2
อ๋อ
เลขวิ่งมีเลขวิ่งนั่น 4กับ2อืม
วิ่ง 4กับ 2 ครับ
อืม
มี12 21 49แล้วก็ตัวไหนอีกครับ
ก็ กลับไปนั่งหาไม่อืม อืม
11จับอยู่บ่ครับ
จับไปเลยหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว3ฝันนะครับ
สามฝันค่ะ
ได้ครึ่งหน้ากระดาษนะ
อ่า อันนี้เขากลับซื่อๆดอก
ครับเท่ากับคือดอกเลยว่าหลายตัวดอกครับผม
อ่า อ่า บอที่ว่าอัน คนมาเฮา220มาหันเนาะ มันมาออกตัวกลับนะป้าว่าซั่นที่จริงมันกับตัวเดียวกันแล้วเนาะแม่นบ่
แมนครับแมนแมนแมน มันตัวเดียวกัน ให้02ก็อย่าลืม20ให้20ก็อย่าลืม02ตัวครับผม
อืม
มันเป็นเรื่องปกติดิ ตับแตกกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ที่ว่าไม่กลับเนี่ยเพราะฉะนั้นจังไดก็ระวังดีๆให้พิจารณาดีๆนะครับอย่าได้ประมาทครับผม มันบ่แม่นว่าเฮาสิได้มาง่ายๆดิตัวเลขที่มันถูกที่มันจะออกนะครับถ้าได้มาแล้วก็อย่า ให้มันพลาดเถาะอย่าให้มันเสียโอกาสเนาะ
แม่น
เสียดาย
กลับเอาโลดกลับไปโลด
ครับเสียดาย จ้ากล้องหลายโตซูม ป้าอย่าขยับเด้อครับ เอาบาทนี่เนาะครับเนาะ ป้าดวงเฮงงวดวันที่16ตุลาคม2566นะครับเลขวิ่งป้าดวงเฮงนี่4กับ2นะครับงวดที่ผ่านมานี่
บ่เข้า
บ่เข้าจักตัวเนาะ2 ตัวบ่เข้าหลุดหมดเนาะ
บ่เข้าจักโต หลุดหมด
นี่ละงวดนี่ละผมก็เพิ่งเห็นนี่ละที่ว่าหลุด
มันหลุดสองเที่ยแต่ผัดเฮาได้มาน่ะ หลุดเลยบ่เข้าเลยน่ะ
บ่เป็นปีที่แล้วบ่ครับอันนั้น
จักปีใดแต่เฮาได้มานี่คือมันหลุดเทียสองเที่ย
ปีนี้ท่านหลุดไป หลุด 2เทื่อมันบ่ครับหลุด 2เทื่อเนาะ4กับ2วิ่งนะครับแต่ว่าเลขความฝันนั้น3ตัวคือ121ซึ่งก็เป็นบ้านเลขที่
หลุดสองเที่ย
เฮือนหลังที่ย่าบอกให้ป้าไปเอาของนั่นล่ะ นะครับฝันลักษณะเดียวกันกับ งวดที่ออก46เลยฝันคือกันเป๊ะเลยบอกให้ไปหัน
แม่น แม่น แม่น
นะครับ ก็คือบ้านเลขที่121นะครับจับ2ตัว1221แล้วก็ส่วน4994นี่คือฝันที่2ที่ว่าไก่น้อย4ตัวมาหยอก
แม่น
ไก่น้อย4ตัวเฮ้ยไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อยอีหลีบ่ครับ
ไก่น้อยก็บ่น้อยๆอีหลีน้อยกำลังสิเป็นบ่าวนี่
อ๋อ น้อยกำลังสิเป็นบ่าวซ้ำนี่เลยบ่ครับซ้ำที่เห็นอยู่นี่ประมาณนี้เนาะ
เป็นบ่าวไปซ้ำนี่
ซ้ำนี่ก็สิบ่เป็นเกือบสิเป็นบ่าวแล้ว
<laughs> เจ้าเป็นบ่าวไป <laughs> ซ้ำไปนี่ล่ะซ้ำปีกำลังก้นกำลังโค้งตกนี่
<laughs> เนาะ ถ้างั้นก็เป็น9เนาะไม่เป็น1นะครับก็เป็น4994แล้วก็จับเลข11อีกตัวนึงกับ121นั่นก็จับออกมาอีกเป็น 11เอาโอเคครับผมให้เอาไปพิจารณาก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะวันที่7นะครับ7
อ่า อืม
8 9 10เหลืออีก8วัน
เดี๋ยวอีก8ฝัน
9วันนุ่น กว่าหวยจะออกเหลืออีก 8 9มื้อ
เออ เดี๋ยวหลายฝันอยู่
อย่าฝันไปอย่าฝันใหญ่ไปไกลนะครับจังไรก็ได้เดี๋ยวผมจะได้หา A3 นี่บัดนี้
เอาบ่อยากพลาดเนาะ ฝันได้หลายแล้วก็ร่วมเอาตัวเออ
งวดวังหนึ่งนี่ฝันย่ำไปย่ำมาอยู่แตะเลข หลักๆคือศูนย์หาว
แม่น
เสียดายเนาะที่จริงมันจะออกศูนย์หามาจาก
อ่า บ่แน่แล้วเพราะว่าอีเขียวได้ปัวแล้วเด้นี่เออ
<laughs> มันแปล อ๋อ รถ
ฟังตายยามใดออกยามนั้น
อ๋อ อ๋อแมนครับป้าดวงเฮงเอารถไปซ่อมแล้วเด้อครับบานนี้
ไปเสริมสวยพร้อมเทั้งซ่อมเทั้งหยังนำ
ครับ ได้ซ่อมเมื่อไหร่ ออกเมื่อนั้น อาจจะมากงวดนี้ก็ได้ทะเบียน3705
705ฝันได้ขี่เที่ยนึงแล้วเด้น่ะ เออขี่ไปตำรวจจับอยู่ในวัดนี่
อ๋อ
อืม
เอา
อืม
เดี๋ยวจังไดกะ เราจะมีเน้นย้ำโค้งสุดท้ายอยู่ดอก
แม่น
ครับ จังไดก็ไปพิจารณาเบื้องก่อนเด้อครับผม อย่าเพิ่งลงทุนครับผมเอาไปฝันเบื้องก่อน นะครับให้เป็นแนวทาง
เอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้ผู้ใดเสี่ยงเก่ง
เอาโอเคครับก็ชัดเจนแล้วมานี่ เอาคุยกันข้าวเดียวหนึ่งฮอด19 นาทีแล้วตอนนี้
เอามานั่นบ่
ครับผม
อ่า
<laughs> เอาโอเคครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณป้าหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ
อุตส่าห์มาฝันให้ บักไก่หนึ่ง <laughs>